จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเตรียมผ่อนปรนเปิดบริการสวนน้ำสระว่ายน้ำภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดพร้อมคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 ในเรือนจำค่ะ นายพรหมพิริยกิจนุสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดที่ห้องประชุมราชภัฏชั้น 5 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อพิจารณาผ่อนปรนการเปิดให้บริการสวนน้ำสระว่ายน้ำโดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีสารคลอรีนในสระไม่ต่ำกว่าระดับ 2 ppm ตลอดเวลาและจำกัดจำนวนคนต่อตารางเมตรไม่ให้หนาแน่นจนเกินไปส่วนกิจการและกิจกรรมจังหวัดมีคำสั่งให้ปิดดำเนินการก่อนหน้านี้ยังคงให้มีผลบังคับใช้ต่อไปขณะที่แนวทางการป้องกันควบคุมโรคในเรือนจำนะคะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่าจะมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้แก่เจ้าหน้าที่เรือนจำรวมถึงเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดลดการเยี่ยมและส่งของเป็นเวลา 28 วันรวมถึงงดการเข้าเรือนจำส่วนผู้ต้องโทษรายใหม่นะคะให้อยู่ในห้องแรกรับไม่น้อยกว่า 14 วันซึ่งขณะนี้ยังตรวจไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดในเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่หากตรวจพบผู้ติดเชื้อนะคะตั้งแต่1รายจะมีการปิดเรือนจำเพื่อสอบสวนควบคุมโรคทันทีเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ